มันไม่ใช่สารเสพติด มันคือสิ่งที่จะพาคุณเข้าไปท่องในห้วงลึกของจิตใจคุณเอง
แค่เนี้ยนะ มันจะช่วยได้จริงๆเหรอ
นะ ฟ้ามีอะไรจะบอก เรากำลังจะมีตัวน้อยด้วยกันแล้วนะ
ฟ้า นัดรักฟ้านะ ฟ้า ไปทำแท้งเหอะ เอาไว้แม่งก็ภาระทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยพี่ พี่จะมาแคนเซิลงานกลางคันแบบนี้ไม่ได้ปะอย่าพึ่งได้ปะฟ้า ฟ้า นัดขอโทษนะ ทุกๆอย่างเลย ถ้าวันนั้นเราไม่ทะเลาะกัน เราก็คงไม่เป็นแบบนี้
เป็นไง การทดลองกู มึงเริ่มจะชอบไปแล้วใช่ไหม?